เค้กกล้วยหอมทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน สูตรนี้อร่อยกว่าร้านดัง นุ่มหอมอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรนี้ทำได้ง่ายเลย เพียงแค่เรามีกล้วยนะคะ อันนี้หลายๆบ้านก็น่าจะซื้อกล้วยหอมติดบ้านเนาะ แล้วบางทีก็ซื้อมาเป็นหวีใหญ่ๆ ทานไม่หมดจนกล้วยมันดำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ ให้เรานำกล้วยหอมอันนี้นะคะ มาชั่งได้เลยสำหรับสูตรนี้นะคะ เราก็จะใช้กล้วยหอมทั้งหมด 220 กรัมค่ะ หลังจากที่เราเตรียมกล้วยหอม 220 กรัมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำกล้วยหอมนี้มาบดให้ละเอียดเลยค่ะ หรือถ้าหากว่าใครชอบให้เค้กกล้วยหอมมี texture ของเนื้อกล้วยนะคะ ก็ให้เราบดแบบหยาบๆสักหน่อยก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็กำลังดีเลย หลังจากที่เราเตรียมกล้วยหอมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของแป้งอเนกประสงค์ค่ะ โดยวันนี้เราก็จะใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ 100 กรัมค่ะ ก็ให้เราค่อยๆล่อนนะคะ อันนี้คือทยอยล่อนก็ได้ ล่อนให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เค้กกล้วยหอมของเราออกมาเนื้อนุ่มเนียนน่าทานอร่อยมากๆค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นในส่วนของน้ำตาลทรายค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดงก็ได้ โดยเราจะใช้ทั้งหมด 120 กรัมนะคะ แต่สำหรับสูตรในวันนี้ที่บ้านเราชอบมากๆ ก็จะแบ่งเป็นน้ำตาลทรายขาว 60 กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 60 กรัมค่ะ นำมาล่อนรวมกับแป้งอเนกประสงค์แบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมีน้ำตาลทรายขาวอย่างเดียว หรือน้ำตาลทรายแดงอย่างเดียว ก็สามารถใช้ 120 กรัมได้เลยนะคะ พอดูว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้เราเติมเกลือลงไป 1 ช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีก 1 ช้อนชานะคะ ต้องเน้นย้ำนะคะว่าเบกกิ้งโซดาเราจะต้องใส่ในขั้นตอนนี้เท่านั้น ถ้าหากว่าใครลืมใส่แล้วไปใส่หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้เนื้อเค้กกล้วยหอมไม่ขึ้นฟู แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะแก้ยากนะคะ ผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วคราวนี้ก็ให้เราเทไข่ไก่ ซึ่งจะใช้ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงตีให้เข้ากันนะคะ ตรงนี้เราจะใช้ทั้งหมด 80 กรัมค่ะ แล้วก็ให้เราค่อยๆผสมเข้าไปแบบนี้นะคะ จนได้เนื้อลักษณะประมาณนี้เลย ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามาเตรียมน้ำมัน ซึ่งตรงนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเท่านั้นนะคะ อัตราส่วนที่ใช้ก็คือ 170 กรัม และที่สำคัญนะคะ เราจะต้องค่อยๆแบ่งน้ำมันเทลงมาแล้วก็ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ อย่างในวันนี้เนี่ยพี่ขวดก็จะแบ่งน้ำมันเทลงมาตีประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทผสมผสมไปแบบนี้จนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราจะค่อยๆตีตะล่อมตะล่อมเขานะคะ ระวังอย่าให้เป็นฟองค่ะ ก็จะได้เนื้อออกมาประมาณนี้เลย จากนั้นก็ให้เรานำกล้วยหอมนะคะ ที่เราตีเตรียมไว้นะคะ เทลงไปได้เลย โดยเราก็จะค่อยๆแบ่งใส่เหมือนกันนะคะ พอเทลงไปแล้วก็ผสมผสมเขาแบบนี้นะคะ จนหมดนั่นเองค่ะ ตรงนี้ต้องเน้นว่าค่อยๆตีนะคะ พยายามอย่าให้เขาเป็นฟองค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ เราสามารถหยดกลิ่นวานิลาลงได้ในขั้นตอนนี้เลย แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราไม่ได้เติมกลิ่นวานิลาลงไป แต่ก็จะได้เค้กกล้วยหอมที่รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาตักแบ่งใส่ถ้วยถ้วยละประมาณ 80 กรัมค่ะ ในสูตรนี้นะคะ ถ้าหากว่าใช้ถ้วยละ 80 กรัม ก็จะได้เค้กกล้วยหอมทั้งหมด 8 ถ้วยค่ะ แต่ว่าใครต้องการจะถ้วยใหญ่หรือว่าไซส์เล็กกว่านี้นะคะ ก็ตามสะดวกได้เลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ก็วอร์มเตาอบไว้ก่อนแล้วประมาณ 10 นาที หลังจากนั้นเราก็จะนำเค้กกล้วยหอมเข้าอบได้เลย ที่ไฟ 175 องศานะคะ แล้วก็จับเวลาทั้งหมด 30 นาทีค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะให้จับเวลาจากนาฬิกาหรือว่าเครื่องจับเวลาก็ได้นะคะ ไม่ใช้เวลาจากเตาอบค่ะ หลังจากครบ 30 นาทีนะคะ ก็จะได้เค้กกล้วยหอมออกมาแบบนี้เลยค่ะ ฟูๆ นุ่มๆ ใครได้ทานรับรองติดใจแน่นอนค่ะ